กราบสวัสดี โอเคนะครับ วันนี้เราจะไป ขี่รถเล่นนะครับ ไปกับบักมดดำของเรานะครับ เราได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ เป็นช่องพอสล็อตนะครับ วันนี้เราจะไปเดินทางไปกับบักมดดำนะครับ เราจะไปขี่รถเล่น ตามหมู่บ้านนะครับ ไปไม่ไกลหรอกครับหกเจ็ดโลครับ ดูพระอาทิตย์ สวยไหมครับ อันนี้ตากล้องของเรานะครับนี่ ครับเราจะไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เราจะไปประมาณหกเจ็ดโลนะครับ เราไปกับตากล้องของเรานะครับ ฝากติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ ไปเลยนะครับ เรียบร้อยเราไม่ใส่อะไรมากนะครับ เราใส่แค่คาร์โบแดดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เรายังคาร์โบไปเลยนะครับ ตากล้องอยู่ข้างหลังนะครับ ตากล้องอยู่ข้างหลังนะครับ มาดูวิวครับมาดู พระอาทิตย์กำลังตกเลย ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงแลงนะครับดู เดินครับ ดูวิวนะครับโคตรสวยนะครับ ตากล้องเราแซงแล้วนะครับ ไปไปไป ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งพันคนดู เราจะไปจัดชุดโลให้บักมดดำของเรานะครับ เราจะไปใส่โลดำนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอ้หลุมหลุมหลุมนะครับหลุม เราจะถ่ายคลิปเป็นสั้นๆเอานะครับ ตกหลุมนะครับตกหลุม ดูวิวนะครับดูวิว อย่างสวยนะครับ ทางนี้ก็เป็นป่ามันนะครับ ป่ามันแล้วก็ป่าอ้อย เราจะไปยาวๆนะไปยาวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าถึงหนึ่งพันคนดูเราจะไปจัดโลดำกันนะครับ ให้มันถึงนะครับให้มันถึงนะครับ นี่นะครับ โคโบแดนก็ซื้อมาสามร้อยกว่านะครับ แล้วก็ซื้อคอหลีดมาด้วยนะครับ แล้วก็แป้นนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้จะกลับแล้วนะครับ ลืมเช็คน้ำมันก่อนมานะครับ โอ้ ลืมเช็คน้ำมันก่อนมานะครับ เราจะกลับกันแล้วนะครับลืมเช็คน้ำมันก่อนมานะครับโอ้ น้ำมันเหลือแค่นิดเดียวนะครับ ลองวัดเท่าไหร่ครับลองวัด หมอบครับหมอบ เก็บไม้ไม่ขึ้นนะครับเก็บไม้ไม่ขึ้น รถไถอยู่ข้างหน้านะครับ เราต้องดูซ้ายดูขวาเลยนะครับ เรารีบไปบ้านนะครับน้ำมันจะหมดนะครับ ตากล้องไม่รู้มีน้ำมันหรือเปล่าครับ ขี่รถเล่นนะครับ โอ๊ตมูฟแล้วนะครับมูฟแล้วปิดไม่ขึ้นแล้วมือนะครับปิดไม่ขึ้นแล้ว ปิดไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ กลับมาที่เดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ย้ำนะครับถ้าถึง หนึ่งพันคนดูเราจะ เอาโลดำมาใส่บักมดดำของเรานะครับน้องๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ลาสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคครับคลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เราจะมาดูน้ำมันนะครับโอ้ลืมเช็คน้ำมันก่อนไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม โอ้ไม่เห็นหรอก มันเกลี้ยงตับตับเลยนะครับ สั่นดูก็ได้ นะครับ เหลืออยู่น้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับจบจริงนะครับ